เวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อเพราะอย่างนี้ครับ ชีวิตคนเราผมเรียนรู้จากหลายๆคนโดยเฉพาะคำพูดคำที่ผมชอบคำพูดโดยน้าเอ๋เชิญยิ้ม โดยชีวิตของน้าเอ๋เนี่ยผมบอกเลยครับว่าเขา ตอนที่เล่น ซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าซีรีส์นั้นนะโอ้โหเงินนี้เขาเยอะมากเลยจนกระทั่งพอวันหนึ่งเนี่ยเขาหมดมันก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับดังนั้นนักกีฬาเช่นเดียวกันครับนักกีฬาหลายคนเวลาเป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะฮะเป็นวัยรุ่นเป็นมีแรงมีพลังขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็มีพลังที่อยากจะฝึกซ้อมเต็มที่มากแต่พอวันหนึ่งพอเริ่มได้ดีเริ่มเป็นแชมป์เริ่มรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น มันเลยทำให้เขาบางทีเนี่ยเขาก็หลงในอำนาจหลงในชื่อเสียงหลงในเงินทองเพราะเงินสามารถหาได้ง่ายดายใช้ชีวิต สนุก ทำสิ่งที่อยากทำโดยทำให้สิ่งนั้นเองผมเรียกว่าหลงละเลงพอการหลงละเลงนั่นเองครับทำให้นักกีฬาเหล่านั้นขาดสิ่งที่สำคัญคือขาดวินัยในการฝึกซ้อมเมื่อขาดวินัยในการฝึกซ้อมแล้วต้องกลับมาซ้อมใหม่ความหลงละเลงนั้นทำให้ซ้อมไม่เต็มที่ความมุ่งมั่นความทุ่มเทความพยายามลดลงไป มากกว่าเดิมทำให้ช่วงนั้นเวลาช่วงที่หลงละเลงมันก็โอเคแต่เวลาที่พังพ่ายแพ้ขึ้นมานักกีฬาพวกนั้นก็พังโดยสิ้นเชิงและทำให้นักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยเวลาลงปุ๊บก็ท้อนะครับดังนั้นนักกีฬาหลายคนที่เป็นแชมเปี้ยนเริ่มเป็นแชมเปี้ยนและกำลังเป็นแชมเปี้ยนผมแนะนำอย่างนี้ครับเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อ ทุกอย่างอยู่บนวินัยถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณเลือกแล้วผมบอกงี้ครับผมอยากให้ทุกคน กลับมาคิดในสิ่งที่คุณเคยอยากทำตั้งแต่แรกอยากเก่งอยากเก่งต้องพัฒนา อยากดีต้องสู้ต่อนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเส้นทางชีวิตของการกีฬาครับเพราะนักกีฬาเองสิ่งที่อยากจะบอกคือว่าเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญเมื่อคุณเลือกแล้วคุณสนุกกับมันขอให้คุณเนี่ยมุ่งไป หามันอย่างเต็มที่นะครับด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทอดทนพยายามไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น คุณไม่มีทางรู้หรอกครับว่า เป้าหมายของคุณเนี่ยมันอยู่ใกล้แค่ไหนเวลาที่คุณล้มเลิกความพยายามไป นะครับ You never know how close you are never give up on your dream ฝากไว้ครับซึ่งวันนี้เองบอกแล้วผมทำงานกับนักกีฬา จำนวนมากไม่ว่าเป็นนักกีฬาทีมชาตินักกีฬาสมัครเล่นนักกีฬาแชมเปี้ยน นะครับผมก็พบเรื่องพวกนี้ครับเอามาเล่าให้ฟังเพราะนักกีฬาหลายคนพอหลงละเลงกับอำนาจชื่อเสียงเงินทองแล้วมันทำให้ขาดวินัยพอขาดวินัยแล้วไปซ้อมไม่เต็มที่เล่นไม่เต็มที่ท้ายที่สุดนักกีฬาก็พังพอพังปุ๊บเท่านั้นแหละครับนักกีฬาก็สูญสิ้นสูญเสียความมั่นใจลงไปและการที่จะกลับขึ้นมาอีกครั้ง มันโคตรยากเลยครับดังนั้น คีปความพยายามไว้รักษาความพยายามความมุ่งมั่นขอคืองี้ครับขอให้มีเป้าหมาย ขอให้มีความมุ่งมั่นทุ่มเทความพยายามอดทนกับเป้าหมายของมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงไปให้สุดเมื่อคุณไปให้สุดแล้วมันไม่ถึง คุณจงรู้เลยครับ สิ่งที่คุณกำอยู่ในมือมันไม่ใช่ดินแน่นอน เชื่อผมครับวันนี้กับหนูสปอร์ตไซโคครับผมสวัสดีครับ